อันนี้เป็นวิธีการเก็บประวัติราคาที่หาง่ายนะ แน่นอนประวัติราคามันก็มาคู่กับรายงานประวัติการซื้อใช่ป่ะว่าเฮ้ยสินค้าที่เราซื้อมีอะไรบ้าง 1 2 3 4 จำนวนเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะก็เห็นประวัติราคาแล้ว แต่ที่ครูจะบอกคุณที่มันหาง่ายแล้วมันใช้ได้จริงอ่ะคุณต้องเก็บ นอกจากเป็น Excel แล้วประวัติราคาแล้ว คุณต้องเก็บเป็นโฟลเดอร์ของ PO ไว้ด้วย ใน PO นั้นมันก็ควรจะมีสเปคสินค้าอะไรอยู่ในนั้นด้วย เพื่อที่ครั้งหน้าคุณมาหามันจะได้เห็นเลยว่าสินค้าตัวนี้ที่คุณซื้อราคามันเท่านี้ก็จริง สเปคมันเป็นแบบนี้ คุณซื้อสินค้าชื่อเหมือนกัน แต่ทำไมราคามันต่างกันเยอะนัก มันก็มีที่สเปคของมัน ดังนั้นขอให้คุณ เก็บเป็นโฟลเดอร์ไว้เนาะ อย่างอยู่ที่นึงครูอยู่โรงไฟฟ้าอย่างเงี้ย มันจะมีซื้อพวกเครื่องมือหนัก เยอะหลายอย่าง อย่างเช่นครูยกตัวอย่างเนาะ เครนอย่างเงี้ยครูซื้อเครนในทุกๆโปรเจกต์เลย แล้วเครนมันก็คือชื่อเครนอะแต่สเปคการใช้ไม่เหมือนกันราคาก็ต่างกัน ดังนั้น เวลาครูเก็บใช่ปะแน่นอนประวัติการซื้อรายงานประวัติการซื้อ ครูจะเก็บอยู่แล้วว่าโปรเจกต์นี้ราคาเครนเท่าไหร่ แต่ที่ครูมาเก็บเพิ่มก็คือเป็นโฟลเดอร์ของเครนแล้วก็มีเลขที่ PO ครูสแกน PO แล้วก็สเปคเก็บโยนไปในโฟลเดอร์เครนนั้นโยนไปโยนไป แล้วเวลาคนที่ต้องการราคาอย่างเช่นเซลล์หรือ ฝ่ายบริหารเนี่ยต้องการดูราคาประวัติการซื้อบางทีอาจจะเอาไปทำต้นทุนอะไรก็แล้วแต่เขาจะเอาเขาขอเฮ้ยฉันขอดูเคน ที่ซื้อมาทั้งหมดหน่อย เราไม่ต้องมัวมาเสียเวลาเฮ้ยไปหาไปทำก็เราทำไว้อยู่แล้วเราส่งให้เขาได้เลย เราแชร์ Google Drive ให้เขาได้เลย นี่ฉันหาไว้แล้ว ดังนั้นเราเป็นคนทำงาน แล้วเราเป็นคนคุมหรือบริหาร เราก็ต้องบอกน้องๆว่าเฮ้ย เธอช่วยทำแบบนี้ให้หน่อย มันมีช่วงเวลาที่ เราจะต้อง manage งานตัวเองเพื่อจะทำ เพราะถ้าเราไม่ manage เวลา มันก็จะมีงานอะไรมาก็ได้ ดังนั้นเราก็ต้อง ฟิกเวลาว่าเฮ้ย เดี๋ยวเวลานี้ฉันจะเก็บรวบรวมอันนี้ คุณทำแบบนี้บ่อยๆ ครั้งแรกมันอาจจะใช้เวลา แต่ถ้าคุณทำมันเป็นกิจวัตรแล้ว มันจะแค่โยนข้อมูลเข้าไปในโฟลเดอร์นั้น โฟลเดอร์นั้นเอง เนี่ยขอให้คุณเก็บประวัติแบบนี้ มันจะไม่เสียเวลาทำงาน มันจะทำให้ง่ายต่อการหยิบไปใช้ แล้วมันส่งผลดีให้กับคุณด้วยนะ เขาจะมองมาโอ้โห มือโปรจริงๆ ทำงานมันมืออาชีพว่ะ มันเก็บไว้ทุกอย่าง ถามมาตอบได้ส่งให้ได้ เนี่ยคุณต้องพลพรรคลักจำในสิ่งที่มันจะทำให้ทำงานง่ายแบบนี้คุณเอาไปทำค่ะ แบบนี้ครูทำแล้ว มันทำให้ครูโดดเด่นขึ้นมา ตอนที่ครูเป็นน้องๆ ตอนที่ครูเป็นระดับผู้บริหารแรกๆ ผู้จัดการแรกๆ ครูก็เก็บข้อมูลแบบนี้ แล้วเจ้าของบริษัทเขามาขอ เฮ้ย ขอดูอันนี้หน่อย ครูมีให้เขาเลย โชว์เลยว่า อ่ะ เนี่ย ครูแคปเป็น Excel ให้เขา แล้วครูก็มีเลขที่ PO เป็นโฟลเดอร์ แล้วก็สเปค ครูก็ส่งให้เขาเลยเนี่ย ดูเอาได้เลย เขาชอบมาก ดังนั้นเอาไปทำค่ะ คุณก็เลือกทำสินค้าที่มันเป็น main ของคุณเนาะ เป็น main ก็คือที่มันซื้อเยอะๆ ยอดสูงๆ เอาพวกนี้มาทำก่อน อันเล็กๆน้อยๆก็ยังไม่ต้องไปใส่ใจมัน ก็แค่เป็นประวัติการซื้อทั่วๆไป และไอ้เรื่องการทำรายงานนะ ถ้าคุณจะเจาะแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว คุณไปเรียนคอร์สรายงานของจัดซื้อ ในนั้นมันจะมีรายงานทั้งรายงานพื้นของงานจัดซื้อ แล้วรายงานระดับบริหารที่เอาไป adapt ต่อยอด แล้วไปทำพวก cost saving ไปบริหารตัวสินค้าบริหารซัพพลายเออร์พวกนี้ได้เลย ไปเอาความรู้ตรงนั้น ครูขอให้คุณโชคดี แล้วเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ ขอให้คุณดูแลสุขภาพจากใจ Kruthanya ค่ะ